ที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยการอำนวยการของพลตำรวจโทจิตราพล ยี่สาคร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า พลตำรวจตรียุทธนาแก่นจันทร์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ และสภ.เมืองจังหวัดเชียงใหม่ จับกุมสองสามีภรรยา เพิ่งพ้นโทษจากเรือนจำออกตระเวนขี่รถจักรยานยนต์ วิ่งราวทรัพย์นักท่องเที่ยวสาวชาวฮ่องกง ส่งดำเนินคดีตามกฎหมาย
เรา ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายนะ ในข้อหา ร่วมกัน ทั้งสองคนเลย ร่วมกันวิ่งราวทรัพย์ผู้อื่นโดยใช้ยานพาหนะ นะ มีโทษ เป็นความผิดตามกฎหมาย เราทั้งสองคนเนี่ย ยอมรับไหม นะยอมรับนะอืม คือ ก็จะต้องถูกดำเนินคดีแล้วก็ต้องถูก ส่งตัวไปที่ศาลพิจารณา นะลงโทษต่อไป นะ
ธนรักษ์ศรีบุญเรืองศูนย์ข่าวภาคเหนือ ยี่สิบสี่ northernnews เชียงใหม่ รายงาน